ข้อที่ยี่สิบ ข้อมูลชุดหนึ่งเรียงจากน้อยไปมากเป็นดังนี้ หนึ่ง A A A หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด B B ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานของข้อมูลนี้เป็น เจ็ดสิบเอ็ด จงหาพิสัยของข้อมูล อ่ะ ข้อนี้เขาให้ข้อมูลมากลุ่มหนึ่ง เขาบอกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตและมัธยฐานเป็น เจ็ดสิบเอ็ด เขาอยากรู้พิสัย อ่ะ งั้นเราก็มาเขียนก่อน ข้อมูลเรามี ตัวที่คิดง่ายคือมัธยฐาน เพราะว่ามันคือตัวตรงกลาง ดังนั้นพี่ก็มาจับคู่ หน้าสุดกับหลังสุด คู่ถัดมา คู่ถัดมาอีก คู่สุดท้าย พี่จะได้ว่าคู่สุดท้ายคือ A กับหนึ่งร้อยหนึ่ง ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่ามัธยฐานคือ A บวกหนึ่งร้อยหนึ่งหารสอง มีค่าเป็น เจ็ดสิบเอ็ด พี่ก็เลยจะได้ว่า A บวกหนึ่งร้อยหนึ่ง มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ดังนั้น A จะมีค่าเป็น สามสิบเอ็ด ทันนะ เราดูก่อนว่ามัธยฐานคือ เจ็ดสิบเอ็ด เราก็จับคู่ เราจะได้ว่าคู่สุดท้ายคือ A กับหนึ่งร้อยหนึ่ง เราก็เลยได้ว่า A บวกหนึ่งร้อยหนึ่งหารสอง มีค่าเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ดังนั้น A คือ สามสิบเอ็ด พอเรารู้แล้วว่า A เป็น สามสิบเอ็ด พี่ก็เขียนเข้าไปข้างบน แล้วเราก็ดูอีกว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมันเป็น เจ็ดสิบเอ็ด ไงพี่ ตอนนี้เราติดแค่ตัวแปร b ดังนั้นเราก็หา b ได้สิ อ่ะ พี่ก็จับ หนึ่ง บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด บวก สามสิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยหนึ่ง บวก หนึ่งร้อยสิบเอ็ด บวก b บวก b b บวก b กลายเป็น สอง บี แล้วทั้งหมดต้องหารด้วยจำนวนตัว จำนวนตัวมีอยู่ แปด ตัว จะเท่ากับ เจ็ดสิบเอ็ด แล้วเราก็บวกเลขกัน พี่จะได้ว่า เจ็ดสิบเอ็ด เท่ากับ สามร้อยหก บวก สอง บี หารแปด พี่จะได้ออกมาว่า เจ็ดสิบเอ็ด คูณแปด ก็คือ ห้าร้อยหกสิบแปด จะเท่ากับ สามร้อยหก บวก สอง บี พี่จะได้ค่า b มีค่าเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ดังนั้นพิสัยของข้อมูลก็คือมากสุดคือ b น้อยสุดคือหนึ่งจับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดลบหนึ่งตอบ หนึ่งร้อยสามสิบเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคนะ โอ้แย่แล้ว ข้อนี้ หนึ่งร้อยหนึ่งกับหนึ่งร้อยสี่สิบสองมันลบกันออกมาได้สี่สิบเอ็ดนะ พี่ขอโทษ พี่คิดเลขผิดอีกแล้ว ตรงนี้ต้องแก้เป็นสี่สิบเอ็ด สามตัวเลย อันนี้ก็เลยต้องกลายเป็นสามสามหก ไอ้ยา ข้อมูลผิดเต็มเลย อันนี้จะเป็นสองสามสองหารด้วยสองจะเหลือหนึ่งร้อยสิบหก อ่าหนึ่งร้อยสิบหกลบหนึ่ง ตอบหนึ่งร้อยสิบห้า อ่ะขอโทษเดี๋ยวพี่เขียนให้ใหม่ดีกว่า โทษทีนะ คือข้อนี้เรามีหนึ่ง A A A หนึ่งร้อยหนึ่ง หนึ่งร้อยสิบเอ็ด B B พี่จะได้ว่าข้อมูลตัวกลาง A บวกหนึ่งร้อยหนึ่งหารสองเท่ากับเจ็ดสิบเอ็ด พี่ก็จะได้ว่า A มีค่าเป็นสี่สิบเอ็ดตรงนี้พี่เขียนผิดพี่ขอโทษที พอได้ A เป็นสี่สิบเอ็ดเราก็จับค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับผลรวมข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนตัว และพี่จะได้ออกมาเป็นเจ็ดสิบเอ็ดเท่ากับสามร้อยสามสิบหกบวก สองบี หารแปด จะได้ b ออกมาเท่ากับหนึ่งร้อยสิบหก และเขาอยากหาพิสัยพิสัยคือ max ลบ min ก็คือ b ลบหนึ่งก็เลยตอบหนึ่งร้อยสิบหกลบหนึ่งคือหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นคำตอบของข้อนี้ โอเคนะข้อนี้ก็ อย่าคิดเลขผิด <laughs> พี่คิดเลขผิดอีกแล้วพี่ขอโทษ โอเคนะจะได้คำตอบเป็นหนึ่งร้อยสิบห้า
ถ้าน้องไม่ดูแล้วก็แชร์คลิปถัดไปให้กับเพื่อนๆ พี่จะอดกินนะ เนี่ย